แล้วหันนี้สาธุสาผู้ข้าขอบูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงสิงสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา สุนันตุพุนโตสาโกเยเทวาขอถวยเทพยดามาปกปักรักษา คุณสิบหกเป็นฟ้าคุณสิบห้าแผ่นดินคุณพระอินทร์พระพุ่มโยมนานาที คุณพระแม่ธรณีพระจตุทั้งสี่พระตถาลาถา พระวิรุฬหาพระวิรูปขาพระกุเวลุลาขออำนาจเดชา คุณบิดามารดาคุณครูบาราตีให้มาคุมเลี่ยมงำผู้ข้าลำบนเวทีอะไรมีแนวค่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกาให้มากุมหุ่มหอ ในคืน นี้ โอ ละนอ นวลนวล เอ๋ย เอารับรางวัลจากเจ้าภาพสกลไผ่หมอลำไฟซ้าย ขอบคุณหลายๆค่ะ แบ่งกันแบ่งกันเอาไว้น้ำข่อยเด้อ แต่ว่าบัดบัดจังน้อยข่อยกะสิทำทาลืมดอก เอาเอา พอเขียนไว้น้ำข่อยนี่ละ สาธุสาจังวาสาธุเด้อข้าขอยอมือน้อมจอมไตอันประเสริฐคุณพระพุทธเดชหลังให้มากุมเยี่ยมงามข้าทำเจ้าประสังฆาพร้อมทำให้พระนำมาอยู่ต่อสมองขาลำไว้ทุกกับปะคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณทั้งหลายผู้มีฤทธิ์ซอยมาปกป้องน้ำสมองของข้าปัญญาดีทวนทีพระจัตุโลกบาลทางสิทธละเนียนาดน้ำนางมวยเมขลาคุณละพระอินทร์แม่น
วันนี้ครีเอเตอร์พ่อดำครับ
อยู่ป่า อยู่ป่าให้สอดสอมองลำเมียนสีลำแนวใดสีลำแนวใดมนไว้ปานมาเทวดาประพุ่มพบพระอิศวรแสนซ้ำแสนซ้ำน้ำรักษาไปปกครองคุ้มคุณสุงามอย่าให้ตกขามาขามห้ามว่าหาคนคุณครูบา
พ่อนะ เดี๋ยวให้ พ่อโซพี่บ้าง ปะทะพ่อดำครับ สวัสดีครับผมพ่อดำครับผู้ใหญ่ภูแตกครับ
อาจารย์สอนให้สมพรนั้นอยู่น้ำมาสู่มาคำยามลำอย่าได้ห่าง
สุพี่เบื้องนู้นเนี่ยอยู่กับไผเนี่ย พ่อดำครับผมสุดหล่อแห่งบ้านคำด้วงครับ
อย่าได้ห่างหางคนทางสวยที่ให้ดีได้ดังใจ
โอ้ขนาดเลยนะคืออะไรอะไรวะ
ขอให้เดือขอให้คุณละอองให้เห็น
อ๋ มืดครับ ไม่เห็น
พอได้สอดสอมองน้ำเห็นสีน้ำแนวใดสีน้ำแนวใดให้มองปันบักตุ่มอิง
เย้ สุพีแรงน้อยดูดิผมอยู่กับใครพ่อดำครับผมสุดหล่อของเมือง
หาลาอิง หาลานอ่างให้มองเห็นหนทาง
คำด้วงครับ
หนทางอย่าหาทางบนสีบา
บันทือ
บนสีบาอย่าหาทางบนสีบาให้ลำกันขึ้นหน้าพ่อปานป่าลวงบนให้ผู้ขาแม่นคิดโคละน้ำเลียนเลียนไหลผู้ราตีสีวิไลผู้สั่งสอนความรู้นามาสู่มาคำมองน้ำถูกเมืองถูกเมื่อพ้นก็ใส่ลังเรือระเบิดปืนข้ามาหน้ากายาทงขอนั้นเดือขอให้ดีถือตองขอนั้นเดือขอให้ดีถือตองลำของอปะลงไม่สะมงนางขอมาบากไฟใส่เก่งใส่เก่งลำแสดงถึงงานปฏิภาณอย่าได้ยนถึงบูดก่อนกะในของทำนองนั้นเดือนไหล ให้ผู้ขาเม่นคิดได้ทุกทางเรียนมาอย่าให้ข้าบทก่อนอย่าให้ข้าบทก่อนเนี่ยมนไหลปานน้ำปานน้ำยามเขาถามเขาโซ่ย่อคดีที่สี่สองสี่สองให้มองเห็นของน้องอย่ามีของขาดค่าให้นั่นเด้อให้ผู้ละออเกกามเกกาออกท่าแผงฤทธิ์ให้นำทางความคิดเลื่อนไหลไว้ของเม่นเขาลองมนกาคาทาสีใสจานันเด้อจานันเด้ออย่าให้ทวงถึกใจมาไก่ส่วนคิงขอนั่นเด้อขอให้คุณลอมดิ่ง อมดิ่งละปัดไปนี่ไก่ศัตรูมาทางใดให้แล่นไปทางนั้น ทางนั้นก็เชิญกันคู่อ่อน้ำมายกมาย่อสะบองให้ไหลลัง ไหลลังคุณหาอุ่มจังงางให้คุณหอมาไกลใจลุงลุงลุงคุณละศักดิ์สิทธิ์อยู่ละตัวสูงคงขอจักรวาลท่านได้ยินคำขานเรียกวันขานเอื้นเชิญนั่นเด็กก็เชิญได้มาคองคุม คองคุมโปะคุมหุ่มหอเชิญมายกมาย่อให้ผู้ขาเก่งกับปัญญาหล่นลื่นคน